สวัสดีข้าวโพดแมน วันนี้แกไม่รอดแน่ หัวหน้าของฉันสั่งมาให้ฆ่าแก และแกก็ตายแน่ เพราะฉันมีปืนไฟยังไงล่ะ
รำคาญว่ะ
แกตายแน่ ยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งที เอาละแกตาย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ชิบหายละ เอาเฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมทำอะไรมันไม่ได้เลย แกตาย เฮ้ย เดี๋ยว หยุด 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 แกตาย แกตายแน่ บังอาจมาฆ่าฉัน แกจะมาฆ่าฉันใช่ไหมโอ้ไม่นะแขนขาด โอ้ย โอ้ย โอ้ ฉันขอโทษ ฉัน ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ แต่ฉันไม่ได้มาแค่คนเดียวหรอก ไอ้โง่ ถ้าไม่ได้มาแค่คนเดียว แกก็ตายไปซะ แกตายไปซะ ฉันจะไม่ยอมยกโทษให้แกเด็ดขาด เอื้อ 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 ทีนี้มันก็ตายไปละ เอาละไหนดูซิว่ามัน ไหนดูซิว่ามันเยอะกันขนาดไหน โห เยอะเกิน แต่ไม่เป็นไร เออ โอ้โห มือหักเลยอะ เออ อือเหือ ตายเนี่ยกู อือเหือ เออเออเออ เออ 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 ไอคนนี้มันมีเกาะเนื้ออยู่อะเอาออกไป เอาเกาะนี่ออกไป โอ้ทำไมโหดร้ายกันขนาดนี้ เอ้ย ผมขอยอมแพ้ครับ ผมยอมแพ้ครับ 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 ผมออกแล้วครับ ผมยอมแพ้ครับ เอาล่ะ คนอื่นจะยอมไหม ไม่ยอม ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก ไม่ยอมเลยผลักไปไงตาย โอ้ย เจ็บชะมัด โอ้ย ตาย แค่เนี้ยมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แค่เนี้ยมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอเค ส่วนคนที่ยอมแพ้ก็รักษาสักหน่อยดีกว่า ตัวขาดครึ่งแบบนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาล่ะ แค่นี้ โอเค แต่ดูเหมือนว่าเขาจะ โอเค ก็สบายดี แต่ ให้ให้การฟื้นฟูไปหน่อย หายาฟื้นฟูไม่ต้องให้พลังฟื้นฟูหรอก แค่ยาฟื้นฟูก็พอ ขอบคุณมากครับ ผมไปแล้ว วิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเยอะกันจังวะน่ะ โหมากันเรื่อยๆเลยแต่ก็ไม่ขนามือฉันหรอกนะ
มันซื้อมาม่า เตี๋ยวออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ้ายแค่หมัดของฉันก็พอแล้วเอื้อ
เขาให้กินแค่ด่า
เอื้อ
เกิดจะหายเลย
เอื้อ เอื้อ
ทะเลาะกันเรื่อง
เอื้อ
หมาเอาไปขังมันปล่อยอยู่เดี๋ยวนั้นแม่
เอื้อ
สองสามวันเนี่ยวันนี้เขาบริจุดสบายหน่อย
เอื้อหือ เออ เอ้ยน่าจะหมดแล้วนะ
ไม่รู้ก็แล้วแต่
เออไม่นะเพื่อนของฉัน เพื่อนของฉันตายหมดเลยอ่ะ
ลองมา
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะทำไมเพื่อนฉันตายกันเยอะขนาดเนี้ย
ทุกทีไงเสร็จแล้วตอนหลัง
ฉันอะไม่อยากตายนะ ฉันอะไม่อยากตายหรอกอะ แต่
มาเฟิร์สเอาไปให้มันกิน
เฮ้ยมันยังมีไอ้เนี่ยอยู่วะ
มาเฟิร์ส
ตายซะอือ เอ้ย เอ้ย เอื้อ เอื้อ ยากวาร์ปเข้าไปในตัวมัน โอ้เช็ดเออ ดีดิ เอ้ย เอ้ย ฉันว่าแค่นี้มันก็พอแล้วมั้งเนี่ย ฉันว่าอยากฆ่าคนเยอะขนาดนี้ละ มันเยอะเกินไป ฉันไม่ค่อยอยากจะฆ่าละ อุ้ยเราต้องตลบหลังมันให้ได้ เราเรามีมีดอยู่นี่นะ โอเค มีด มีมีดอยู่นี่นะ เอาละ เราต้องฆ่ามันให้ได้ แต่เราฆ่ามันไม่ได้ ฆ่ามันไม่ได้ ได้ เฮ้ยใครมันมาอะไรหลังฉันเนี่ย ฉันต้องฆ่ามันให้ได้ ฉันต้องฆ่ามันให้ได้ ถ้าฉันฆ่าได้แล้วฉันจะรวย โอ้ยนาย
จะไปหรือเปล่า
นายทำอะไรเนี่ย ตบหน้าสั่งสอนไปหนึ่งทีอ่ะตบเบาๆแล้วกัน เอ้ย นายทำนายฆ่าฉันเพื่ออะไรเงิน เอ้ยเดี๋ยวฉันให้เงินแกก็ได้เลยครับพ่อขอบคุณครับ ฉันจะให้สองเท่าเลย มันจะให้ผมห้าแสนเอาไปล้านหนึ่ง สึกตึง โอเคผมไปละ ง่าย ฉันต้องฆ่าข้าวโพดแมนบ้านี่ให้ได้อ่ะ ฉันต้องฆ่ามันให้ได้อ่ะ โอ้ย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  นี่มันปืนมดหรือปืนทอมสันเนี่ยเฮ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ นายคงยังไม่อยากมีชีวิต นายคงไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วสินะ เฮ้ยอย่านะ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  ฉัน ฉันกลัวมากเลยอ่ะ มันอย่านะ โอ้ย อย่านะ ฉัน เออ โอ้ย โอ้ย หักเลยอ่ะ เอ้ย ยิงมันให้ได้เลย โอ้ย นายคงไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วสินะ เออ ไม่นะ เอาละ เออ เออ อึช ไม่นะตัวขาดครึ่งเลย <laughs> เราไม่อยากตายแบบทรมานอ่ะ ฮะ นายไม่อยากตายแบบทรมานเหรอ ฉันจะทำการให้นายตายไปเลยแล้วกันนะ โอเค โอ้ย ฉัน ฉันไม่ได้แน่ๆ ฉันไม่ยอม ฉันไม่อยากตายแบบทรมาน อ่ะ เออ โอเค ไม่ตายทรมานแล้วนะ โอ้ย โอ้ย เหนื่อยจริงๆ เอาปืน เอ เค เอส มายิงตัวเองหน่อยดีกว่า ปืนทอมสันล่ะ โอ้โห ทอมสัน แจ๋วเลยว่ะ